ได้ฟรีค่าที่พัก
เออ
ส่วนอาหารการกินค่าเที่ยวเราต้องจ่ายเอง
เออ
ก็คือไปเช้าวันศุกร์วันนั้นอ่ะวันที่สาม
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็กลับตอนบ่ายของวันเสาร์
เออ
วันที่สี่
เออ
ไปไหม
ไปไป วันไหนอะ
หาได้ใช่ไหม
วันไหนนะ
สามสามสิงหา
สามสิงหา
วันศุกร์อ่ะ
วันศุกร์
เออ
แล้ววันเสาร์อะ
วันวันเสาร์ก็กลับตอนบ่ายไง
เหรออุ้นลาสอง
พี่โทรถามฮะ
วันศุกร์ช่วงบ่ายเหรอ
ไปเช้าวันไปเช้าวันศุกร์
เออ
กลับบ่ายวันเสาร์
เออ
ค้างคืนเดียวอ่ะ
ทำไมนี่จะลาบ่อยจังเลยอะ จุ๊บเหรอลูกจุ๊บเหรอนั่นน่ะ นี่นี่จะลาบ่อยอะสิ
เมื่อสิ
เออ
มันหยุดแต่คุณป้าเขายัง ไม่รับปากว่าจะจองได้ไม่ได้นะคะเขาจะโทรศัพท์ให้พรุ่งนี้เขาขอคำตอบภายในวันเนี้ย
เหรอ
สำคัญคือว่าเราจะเอาห้องใหญ่ห้องเล็ก ไปหลายคนถ้าพี่โทรชวนเจ๊น้องเจ๊น้องบอกว่าตั้งแต่เฮียโอเฮียโอประชุมกว่าจะรู้ก็คือตอนเย็นห้าโมงถึง
อ่า เออ เอาเอาหนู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 
เนี่ยไอ้หลาไปไหมอย่างเงี้ยถ้าไปก็ได้จองห้องใหญ่ถ้าจองห้องใหญ่เนี่ยปกติต้องเสียพันหนึ่ง
อ่า อ่า
นะแต่ว่าถ้าห้องเล็กก็คือฟรีแต่ห้องเล็กมันเตียงแค่สองสองคนไง
อ่า
ถ้าเราไปหลายคนเนี่ยจองห้องใหญ่แต่ห้องใหญ่ข้างในมันมีสองห้อง
อ่า
ใช่ไหมก็มีเขาไปชวนเฮียโอกับกับไอ้หลาแล้วก็เจ๊น้องไปด้วยห้าคน
อ่าอ่ะหนูอ่ะอ่ะคุยป๊าป๊านี่คุยป๊าป๊าก่อน
อืม
ก็ไม่กลัวนี่จะลาบ่อยสินี่กลัวนี่ลาไม่ได้
เอาไงหรือจะยกเลิกวะ
เออขอเป็นที่เป็นวันหยุดได้ไหมน่ะ
ฮะ
เขาต้องจองให้เหรอ
ใช่คุณป้าเขาดูวันให้ตลอดเลยเขาดูอยู่แล้วว่าช่วงไหนที่มันเหมาะที่มันลงได้ไง
อ่า อ่า อ่ะหนูคุยกับป๊าป๊าเลยลูก ฮัลโหล
เออว่าไง
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้อ่ะ มันจะหยุดบ่อย ถ้าพี่อยากไปพี่ก็ชวนเจ๊น้องพวกเฮียโอไปก็ได้ถ้านี่หยุดได้นี่ก็ไปถ้าหยุดไม่ได้นี่
ไอ้น้องไอ้น้องไม่หยุด
เออเห็นไหม
ไอ้น้องไอ้น้องก็ก็ไม่อยากให้ลาเหมือนกันไงมันลาเยอะไง
เออใช่ใช่ อาจ๋า
เอาเอาไงดีวะหรือหรือว่ายกเลิก
จ๋า ไม่ไปดีกว่าพี่นี่หยุดบ่อยแล้วเปลืองตังค์ด้วย แค่ห้องพักฟรีเอาวันหลังเราไปเองก็ได้ เออ โอเคป่ะ เอาคุยกับลูกหน่อยน่ะน่ะถือโทรศัพท์อยู่
เออพี่ผิงเขาคุยกับป้าเลย
จ๋า จ๋าลูกอ่ะยกใส่หูยกใส่หู ยกใส่หูเร็วเร็วเร็ว
ผมไม่พูดอะไรเลยลูกผมทำอะไรอ่ะคุยกับป้าก่อนเลยลูก
อ่ะจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บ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 หน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
ผิงอ่ะพี่หน่อย หืม
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บลูก
หืม
อ่ะ
จ้าเอ๋
เฮ้
ผิงผิง
จ๋า อ่ะจุ๊บจุ๊บ
ทำอะไรอ่ะลูก
คุยกับป๊าป๊าอยู
ฮะหนูไม่คุยกับ่ป้าเหรอลูก
จ๋า ฮะฮะ
อืม หนูไม่คุยเดี๋ยวป้าต้องทำงานต่อแล้วลูก
เออเออ
อืมบ๊ายบายป้าป้าหรือยัง
อ่ะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
bye เออ bye bye เห็นไหมยกมือ
บ๊ายบายยัง
bye bye ด้วยนะตะกี้นี่
เหรอ
อ่ะจุ๊บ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 ยังลูก
เออจุ๊บๆหน่อยลูกป้าป้าจะทำงานแล้วลูก
จุ๊บจุ๊บหน่อย โอเคจุ๊บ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 ก่อนลูกจุ๊บจุ๊บก่อน
อืม โอเค
จุ๊บจุ๊บ
เออเออ
อ่า
อ่าโอเคแล้วกันนี้เดี๋ยวจะทำงานต่อแล้วจะได้บอกเขาว่าเราไม่ไปยกเลิกดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า เออไม่ไปดีกว่า
เออเออเออโอเคโอเค
อืมเปลืองตังค์ อืม
บ๊ายบาย